ธรรมะสั้นๆประจำวันนี้ อะไรที่ทำไปแล้ว นึกถึงเมื่อไหร่ แล้วสบายใจ นั้นคือบุญ ส่วนอะไรที่ทำไปแล้ว นึกถึงเมื่อไหร่ เกิดไม่สบายใจ นั้นคือบาป ในเมื่อ สุขจากภายนอกไม่ได้ ก็มีแต่สุขจากภายในเท่านั้นที่จะพึงพาไปได้ ถึงตรงนี้ จะพบว่า จะชุกหรือทุกข์ มีอะไรเกิดขึ้นกับเรา แต่อยู่ที่เราจะรู้สึกอย่างไร หรือว่างใจอย่างไร ต่อสิ่งที่เกิดขึ้นต่อหน้า เราทำความดี ก็เพื่อความดีเท่านั้น มิใช่เพื่อให้ใครชม ใครจะชมหรือจะติ เราก็ยังควรรับ หรือปฏิเสธไป เราควรเอามาคิดแล้วพิจารณา ที่ตนได้ฟังได้ยินมา เขาครุ่นเครืองขึ้นมา แล้วเรามีสติระงับหัวใจของเราเสีย ไม่เคยตอบโต้ เป็นผู้ทำประโยชน์ให้แก่ทั้งสองฝ่ายได้ เพราะอะไรก็ตาม ที่เราหนีไม่พ้น เราจะต้องควรเรียนรู้ ที่จะอยู่กับมันให้ได้ เพราะศิลปะการอยู่ของโลกใบนี้ ต้องมีศิลปะของตนเอง เพราะชีวิตนี้ สิ่งใดเหนือการครอบคลุม สิ่งนั้นกำลังสอนเราให้รู้จักปล่อยวาง เพราะการยอมโง่ในสายตาของคนอื่นนั้น เพราะเป็นเพื่อความสบายใจของเราเอง กับอีกฝ่ายนั้น เป็นอุบายของคนฉลาด เพราะเป็นอย่างนี้เป็นคนดี เพราะเรื่องร้ายๆทั้งหลายที่ทรมานจิตใจของเรา มันเกิดเพราะว่าเราไม่ยอมหยุดมัน ไม่ยอมดู ไม่ยอมพิจารณา ชีวิตตามความเป็นจริง การที่เราทำความดีกับใครไม่ขึ้นนั้น ไม่ใช่เหตุ ที่จะทำให้เราหยุดทำความดี จงทำความดี จงช่วยเหลือคนอื่นต่อไป ไม่ต้องไปกังวลว่าจะได้อะไร เราไม่ต้องอยากได้อะไรกับใคร ให้มองว่าเราเป็นคนดี แค่เราทำดี เรามีความสุขในใจของเรา ก็ดีแล้ว เพราะคนเราหนีอะไรก็หนีไป วิ่งเร็ว เขาก็อาจจะหนีพ้น แต่หนีกรรมอันเกิดจากการกระทำของตน ต่อให้หนี จนสุดขอบฟ้า ก็ไม่พ้นอยู่ดี ดังนั้น อยู่กับตัวเอง เราควรคิดในทางที่เป็นบวก เมื่อเราอยู่กับใคร หรือคนอื่น ให้ทำให้เป็นคนเมตตา ถ้าเราอยู่กับปัญหา ให้เราลงมือแก้มันให้ได้ ถ้าเราอยู่กับพ่อแม่ เราต้องรักษากตัญญูของเราให้ดี ถ้าเราอยู่กับคนที่รู้มาก่อน มีความรู้มาก เราจงทำโตให้น้อม ให้อ่อนคลอ อย่าแข็งกระด้าง อย่าทำตนเหมือนเก่ง ถ้าเราอยู่กับคนมากมาย ให้ทำแต่สิ่งดีๆกับตัวเองให้มากขึ้น เพราะโลกใบนี้ ไม่มีอะไรที่จะดีเท่ากับตัวเอง การปล่อยวางนั้นไม่ได้ว่าไม่รับผิดชอบ แต่หมายถึง การที่เรารู้จักของกับสิ่งต่างๆ อย่างถูกเวลา และโอกาสที่สำคัญ จงอย่าได้ปล่อยกับสิ่งที่จำเป็นในชีวิต ถ้าหากว่าปล่อยในสิ่งที่สำคัญ จะทำให้เราเลือดร้อน จะทำให้เราเกิดมีความไม่พอใจในสิ่งที่เราไม่ได้รับผิดชอบ ก็เปรียบการทำความดี ถ้าจะทำให้ใครกับใคร อย่าไปหวังผลกับเขาว่าเขาจะตอบแทนเราอย่างไร เพราะการคิดที่จะให้ใครมาช่วยเราอีก เราทำอะไรสักอย่าง ขอให้เราพยายามเป็นมิตรกับใจของตัวเองให้มาก ไม่ว่าจะพยายามหนีออกจากตัวเองเพียงใดก็ตาม ให้กลับมาพยายาม ทนอยู่กับตัวเองให้ได้ เพราะมีนาน มันก็จะเป็นมิตรกับใจของเรา เมื่อเป็นมิตรกับใจของเราได้ ใจก็จะกลับมาเป็นมิตรกับเราอีก เมื่อมีใจเป็นมิตรแล้ว อยู่ที่ไหน ก็มีแต่ความสุข พบความอบอุ่น แม้จะอยู่เพียงลำพัง คนเดียว ก็มีความสุข เพราะเรารู้ใจของเรา ใจของเราเป็นมิตร คิดอะไรก็เป็นประโยชน์ คิดอะไรก็เป็นมิตร ทุกอย่างล้วนเป็นมิตรกับเรา ถ้าใจเราเป็นมิตรกับตัวเรา ความคิดก็ย่อมเกิดขึ้น ย่อมเป็นมิตรกับเรา เราจะปลอดภัย ไม่เหงา ไม่อ้างว้าง ไม่สับสน เพราะตนเป็นที่พึ่งของตน เป็นที่รักของตน รักตัวเองให้มาก จงช่วยตัวเองให้มาก จงอย่าทำในสิ่งที่เป็นโทษ ทำแล้วไม่สบายใจ ทำแล้วเดือดร้อน เกิดเป็นทุกข์ จงปล่อยวางให้เสีย รักตัวเองให้มาก รักอะไร ถึงจะไม่มีพิษมีภัย ก็ต้องรักตัวเอง ตัวของเรานี่เอง ก่อนจะรักใคร ให้รักตัวเองให้มากก่อน ธรรมะประจำวันนี้ ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดี ขอให้วันนี้มีแต่ความสุข ขอให้วันนี้จงหมดความทุกข์ ขอให้วันนี้ชีวิตสดใส ขอให้วันนี้อย่าเจ็บอย่าไข้ ขอให้วันนี้มีสุขสันต์ มีความสดใส มีความแสงสว่างในชีวิต ให้บังเกิดมีแก่เราด้วยกันทั้งสิ้นเทอญ